ส่วนจุดที่ 4 Preganglionic Neuron จะไปกับเส้นประสาทสมอง คู่ที่ 10 ซึ่งก็คือ เส้นประสาทเวกัส ซึ่งเป็นเส้นประสาทที่ยาวมาก และควบคุมอวัยวะภายในหลายอย่าง เช่น หัวใจ ปอด ทางเดินอาหาร ตับ และตับอ่อน เป็นต้น ในส่วนของหัวใจ ระบบประสาทนี้จะทำให้หัวใจเต้นช้าลง และความแรงในการบีบตัวของหัวใจก็ลดลงด้วย ในส่วนของปอดจะทำให้หลอดลมตีบลง และการหลั่งสารจากต่อมในทางเดินหายใจก็ลดลงด้วย ในส่วนของทางเดินอาหาร จะมีผลไปเพิ่มการบีบตัวของกล้ามเนื้อเป็นคลื่นๆ ในส่วนของหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก และลำไส้ใหญ่ อย่างเป็นจังหวะ เพื่อดันให้อาหารเคลื่อนที่ และไหลไปตามทางเดินอาหารได้ ในส่วนของกระเพาะอาหาร และลำไส้เล็กส่วนต้น ก็จะมีการกระตุ้น ให้มีการหลั่งน้ำย่อย ออกมามากขึ้น ในส่วนของตับก็จะกระตุ้น การสังเคราะห์ไกลโคเจน เพื่อสะสมไว้เป็นพลังงาน ไว้ใช้ และกระตุ้นการหลั่งน้ำดี เพื่อใช้ในการย่อยอาหาร ในส่วนของถุงน้ำดี ก็จะกระตุ้นการบีบตัว ให้มีการหลั่งน้ำดี ได้ดีขึ้น ในส่วนของตับอ่อน ก็จะกระตุ้น การหลั่งเอนไซม์หรือน้ำย่อยมากขึ้น ต่อไปจะเป็น preganglionic neuron ที่ออกมาจากไขสันหลัง ส่วนกระเบนเหน็บ ระดับ S2 ถึง S4 แล้วรวมกันเป็น pelvic nerve หรือเส้นประสาทอุ้งเชิงกราน ไปเลี้ยงอวัยวะภายในช่องเชิงกราน และดูแลสองระบบใหญ่ ๆ ในร่างกาย คือระบบขับถ่าย และระบบสืบพันธุ์ ดังนี้คือ ระบบขับถ่าย ก็เช่น ในส่วนของไต ก็จะไปลดการขับปัสสาวะ ในส่วนของกระเพาะปัสสาวะ ก็จะกระตุ้น ให้มีการหดตัวของกระเพาะปัสสาวะ และกล้ามเนื้อหูรูด ในส่วนของไส้ตรง ก็จะทำให้กล้ามเนื้อหูรูดคลายตัวทำให้สามารถขับอาหารให้ออกไปได้ และในส่วนของระบบสืบพันธุ์ ในเพศหญิง ก็จะกระตุ้นให้เกิดการตกไข่ ในเพศชาย ก็จะกระตุ้นการแข็งตัวของอวัยวะเพศ เป็นต้น และระบบประสาทอัตโนวัติ ระบบสุดท้าย เรียกว่า ระบบประสาทเอนเทริก หรือระบบประสาทลำไส้ ซึ่งสามารถสั่งการอย่างเป็นอิสระในการควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ ในระบบทางเดินอาหาร ตั้งแต่หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้ทุกส่วน จนถึงทวารหนัก โดยการสั่งการจะไม่ขึ้นตรงกับสมอง แต่ยังทำงาน ประสานกันกับสมองส่วนกลาง กับระบบประสาทซิมพาเทติก และกับระบบประสาทพาราซิมพาเทติก โดยหน้าที่ของระบบประสาทลำไส้ คือ ควบคุมการทำงาน ระบบทางเดินอาหาร ให้เป็นปกติ ได้แก่ การไหลเวียนเลือด ในระบบลำไส้ การรับความรู้สึก และการตอบสนอง ต่อตัวกระตุ้น เช่น อาหาร เครื่องดื่ม ยา เป็นต้น ควบคุมกล้ามเนื้อผนัง ในระบบลำไส้ เพื่อการเคลื่อนไหว และการบีบตัว ควบคุมการทำงาน ของหูรูดต่างๆ ในระบบทางเดินอาหาร ควบคุมต่อมต่างๆ ที่สร้างฮอร์โมน หรือน้ำย่อย เพื่อย่อยอาหาร ควบคุมการดูดซึม สารต่างๆ จากอาหาร เข้าสู่ร่างกาย ควบคุมการสร้าง สารคัดหลั่ง หรือน้ำเมือกต่างๆ และควบคุมสมดุลของการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในระบบลำไส้ด้วย โดยตัวอย่างของโรคที่เกิดจากความผิดปกติในการทำงานของระบบประสาทลำไส้ ก็เช่น โรคลำไส้แปรปรวน โรคกรดไหลย้อน ลำไส้ใหญ่พอง เป็นต้น